สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฮีบรูบทที่2ข้อ5ถึงข้อที่8นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าแม้มนุษย์จะศักดิ์ศรีต่ำกว่าทูตสวรรค์ ในพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าเพราะว่าพระองค์มิได้ทรงมอบโลกใหม่ที่เราจะกล่าวถึงนั้นให้อยู่ใต้บังคับของเหล่าทูตสวรรค์แต่มีคำกล่าวเป็นพยานถึงเรื่องนี้ว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรมนุษย์เป็นผู้ใดที่พระองค์ทรงระวังรักษาพระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงระยะหนึ่งพระองค์ทรงประทานพระสิริและพระเกียรติให้แก่ท่านพระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายใต้เท้าของท่านในการซึ่งพระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ในเท้าของท่านนั้นไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่อยู่ใต้อำนาจของท่านความจริงขณะนี้เรายังไม่เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของท่านพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกกับเราเกี่ยวกับเมื่อเราเองนั้นต่ำกว่าทูตสวรรค์สังเกตว่าแม้เราจะต่ำกว่าทูตสวรรค์อันที่หนึ่งครับแต่มนุษย์ยังได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการดูแลโลกนี้ ในข้อที่9เราจะสังเกตว่าแม้ว่าเราเองจะผิดพลาดนะครับพระคัมภีร์บอกว่าความจริงขณะนี้เรายังไม่เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของท่านคือมนุษย์ควบคุมดูแลธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างหรือโลกนี้ที่พระเจ้าสร้างไม่ได้เลยนะครับทำให้มันสูญเสียทุกอย่างแถมเอาผลประโยชน์จากมันตลอดเวลานะครับทำความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในฐานะที่เราเองติดตามพระเจ้าเราเองก็ต้อง สามารถที่จะดูแลมันในลักษณะที่สามารถจะทำได้ไม่เห็นแก่ตัวครับความเห็นแก่ตัวนี่เองมันทำให้มนุษย์ไม่สามารถจะดูแลได้พระคัมภีร์บอกว่าแม้เราจะเป็นคนที่ต่ำต้อยกว่าทูตสวรรค์แต่ทูตสวรรค์ไม่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ดูแลโลกแม้ว่าโลกนี้จะเป็นเรื่องสำคัญแต่ทูตสวรรค์ไม่ได้รับมอบหมายแต่พระองค์มอบหมายให้กับเราดังนั้นเองทุกอย่างอยู่ใน พระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าแต่งตั้ง เราไม่จำเป็นต้องไปตะเกียกตะกายอะไรครับเพราะพระเจ้าเป็นคนแต่งตั้งทั้งนั้นและถ้าเป็นของที่พระเจ้ามอบให้เราก็ต้องดูแลแต่ทูตสวรรค์พระเจ้าไม่ได้แต่งตั้งให้ดูแต่อยากจะดูก็เลยกบฏต่อพระเจ้าจึงถูกขับไล่ให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้าไปประการที่2แม้เขาจะต่ำกว่าทูตสวรรค์แต่เขาได้รับพระเมตตาสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่6บอกว่าผู้ใดซึ่งพระองค์ทรงระวังรักษาคำว่าระวังรักษาในภาษาเดิมใช้คำว่าตรวจสอบเลือกไปเยี่ยมช่วยเหลือมาจากภาษาเดิมนะฮะแปลว่าผู้ดูแลเราได้รับเกียรติจากพระเจ้าที่พระองค์ทรงคอยเลือกสรรเราช่วยเหลือเราเยี่ยมเยียนเราเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้อ้างถึงสดุดีบทที่8บอกว่ามนุษย์ต่ำต้อยแม้จะเป็นชั่วครู่หนึ่งแต่พระเจ้าก็สวมศักดิ์ศรีให้กับเขา เพื่อจะให้เขานั้นได้ดูแลโลกนี้ประการที่3แต่อนาคตมนุษย์ที่พระเจ้าทรงไถ่จะมีศักดิ์ศรีสูงกว่านะครับแม้ว่าวันนี้เราต่ำกว่าทูตสวรรค์แต่อนาคตมนุษย์ที่พระเจ้าทรงไถ่ก็คือพวกเรา จะมีอนาคตที่ดีกว่าทำไมเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสร้างให้เราต่ำกว่าทูตสวรรค์เพื่อให้ทูตสวรรค์นั้นที่มีอำนาจมีความสามารถคอยดูแลเราแต่เรายังมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลโลกนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องทำงานมากมาย ในพันธกิจของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ พระองค์ให้เราต่ำต้อยเพื่อจะได้พึ่งพระองค์มากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาเวลานั้นการเป็นบุตรที่สมบูรณ์ของพระเจ้าจะทำให้เรานั้นได้กลับขึ้นมาสู่สภาพที่ควรจะเป็นเราจะได้เป็นผู้ที่มีอำนาจอย่างแท้จริงแต่ว่าอำนาจนั้นจะมาอย่างพระเยซูคริสต์คือเต็มไปด้วยความถ่อมใจ ดังนั้นเองนะครับวันนี้ได้พูด3ประการด้วยกันว่าแม้มนุษย์จะศักดิ์ศรีต่ำกว่าทูตสวรรค์1แต่มนุษย์ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่คือดูแลโลกนี้2แต่มนุษย์ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าซึ่งแตกต่างจากทูตสวรรค์อันที่3แต่มนุษย์ ในอนาคตเราจะได้รับศักดิ์ศรีสูงกว่าทูตสวรรค์แน่นอนอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระเจ้าข้าหลายเป็นใครพระเจ้าข้าดังที่ดาวิดได้กล่าว ข้าหลายเป็นใครที่พระองค์ได้ทรงสร้างต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงหน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีให้กับเขา ข้าหลายเป็นใครที่พระองค์เสด็จเยี่ยมเยียนข้าหลายเป็นใครที่พระองค์ได้ เอ็นดูอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเจ้าที่เห็นคุณค่าของข้าหลายอย่างแท้จริง และโปรดให้ข้าหลายดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเข้าใจและภูมิใจในเกียรติที่พระเจ้าให้อธิษฐานได้กันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจริญพรครับ